พี่น้องที่รัก คงจะไม่มีใครคิดว่า ประชาชนที่ต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ ราวกับว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขา ระหว่างการเสด็จเข้ากรุงเยรู กรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่า จะหันกลับมาต่อต้านพระองค์ ได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ นั่นคือเพียงไม่กี่วันต่อมาเท่านั้นเอง และยังเรียกร้อง ให้ตรึงกางเขนพระองค์ พร้อมกับปล่อยนักโทษอุกฉกรรจ์ อย่างบารับบาสให้เป็นอิสระอีกด้วย การโห่ร้องต้อนรับพระเยซูเจ้าของพวกเขา เป็นเพียงผิวเผินเท่านั้นเอง บางคนอาจเห็นเพื่อนโห่ร้อง ก็โห่ร้องตามไปด้วย พวกเขาอาจไม่รู้ และก็ไม่เข้าใจ ว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นเสียด้วยซ้ำไป เข้าตำราที่ว่า เพื่อนพาไป ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เป็นเรื่องง่ายที่เราจะเป็นเหมือนกับประชาชนเหล่านั้น ที่ต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างเต็มอกเต็มใจ และต่อมาก็ตัดสินประหารชีวิตพระองค์ ด้วยการทำบาป และก็เป็นเรื่องง่ายเช่นเดียวกัน ที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของคริสตชน ที่ได้รับศีลมหาสนิท และศีลกำลัง แต่มีคริสตชนที่รับศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองประการนี้แล้วกี่คน ที่เสียสละเวลา และก็ภารกิจอื่น มาพบพระเยซูเจ้า ในมิสาทุกวันอาทิตย์ ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้า เราจะเห็นว่าประชาชนไม่ได้อยู่เคียงข้างพระองค์ ในเวลาที่พระองค์ ทรงต้องการการสนับสนุน จากพวกเขามากที่สุด พวกเขาละทิ้งพระองค์ไปอย่างไม่มีเยื่อใย พวกเขาไม่ได้ไปที่เชิงกางเขน มีเพียงพระนางมารี นักบุญยอน และสตรีอีกไม่กี่คนเท่านั้นเอง ที่อยู่กับพระองค์จนถึงวินาทีสุดท้าย เราคงจำได้ ในระหว่างอาหารค่ำมื้อสุดท้าย นักบุญเปโตร ได้สัญญากับพระเยซูเจ้าว่า แม้ทุกคนจะทอดทิ้งพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่ทอดทิ้งพระองค์เลย และท่านก็ยังยืนยันอีกว่า ถึงแม้ข้าพเจ้าจะต้องตายพร้อมกับพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลย แต่ต่อมาอีกไม่กี่ชั่วโมง ในเย็นวันเดียวกันนั้น นักบุญเปโตรได้ปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึงสามครั้ง ท่านเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และก็หันหลังให้กับพระองค์ เมื่อเผชิญหน้ากับแรงกดดันมากๆ ท่านอาจจะคิดอย่างที่ท่านได้สัญญาไว้ในตอนนั้นจริงๆ แต่เมื่ออันตรายกำลังมาถึงตัวท่าน ท่านตัดสินใจเอาตัวรอด แทนที่จะอยู่เคียงข้าง พระเยซูเจ้า พระอาจารย์ของตน เพราะคิดว่าเราหลายคน อาจเคยสัญญากับพระเยซูเจ้า ว่า จะซื่อสัตย์ จะอยู่เคียงข้างพระองค์ จะยึดมั่น และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อการทดลองของเรามาถึง ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของความทุกข์ยากลำบาก การสูญเสีย ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือแม้แต่ชีวิตของเราเอง เราเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไร เรายอมแพ้ต่อแรงกดดัน เหมือนเปโตร หรือว่าเรายังยืนหยัดต่อสู้ และก็อยู่เคียงข้างพระเยซูเจ้าใต้เชิงกางเขน เหมือนพระนางมารีนักบุญยอห์น และสตรีบางคนหรือเปล่า นักบุญเปโตรได้ยินเสียงไก่ขัน หลังจากที่ท่านได้ปฏิเสธพระเยซูเจ้าสามครั้ง แล้วท่านสำนึกผิดและกลับใจ แต่โลกของเราอาจถลำเข้าไปในบาป และจมปลักอยู่ในนั้นลึกมาก จนเราไม่ได้ยินแม้แต่เสียงมโนธรรม ของตนเอง เมื่อเราทำบาปก็ได้ เมื่อเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้า เรารู้สึกอย่างไร เคยมีคนสัมภาษณ์เด็กหนุ่มคนหนึ่งว่า คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคนที่กำลังชมภาพยนตร์ เรื่องพระทรมานของพระคริสต์เจ้าแล้วไม่ร้องไห้ เด็กหนุ่มคนนั้นตอบทันทีว่า เขาต้องเป็นคนใจแข็งกระด้างมาก หรือไม่เขาก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้ายจริงๆ เมื่อเขากำลังชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เด็กหนุ่มคนนั้นร้องไห้ แล้วก็สะเทือนใจมาก จนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นไม่ร้องไห้ออกมาเหมือนเขา ขณะที่กำลังชมภาพยนตร์ ที่น่าสะเทือนใจเรื่องนี้ พระทรมานของพระเยซูเจ้า ทำให้เราสะเทือนใจ เพราะ พระองค์ทรงประสบกับความทุกข์ยากลำบาก อย่างแสนสาหัส อันที่จริงในบทอ่านแรกเนี่ย ประกาศกอิสยาห์ได้ทำนายถึงพระทรมานของพระองค์ ไว้ก่อนหน้านี้ ท่านบอกว่า ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ทัดทานสิ่งใด ไม่หันหลังหนี ข้าพเจ้าหันหลังให้แก่ผู้ผู้โบยตีข้าพเจ้า และหันหน้าให้แก่ผู้ที่ดึงเคราข้าพเจ้าออก ข้าพเจ้าไม่ได้ปิดหน้า เพื่อหนีความสบประมาท และการถ่มน้ำลายรด พระทรมานของพระเยซูเจ้า ทำให้เราสะเทือนใจเพราะ เราแต่ละคน มีส่วนทำให้พระองค์ต้องรับทุกทรมานเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน เราต้องตระหนักว่า ไม่ใช่บรรดาหัวหน้าสมณะ และเหล่าทหารโรมันที่เหี้ยมโหดเท่านั้น ที่นำความเจ็บปวด อย่างแสนสาหัส มาสู่พระเยซูเจ้า แต่เป็นบาปของเรา แต่ละคนด้วย สำหรับพระเยซูเจ้า พระองค์ไม่มีอดีตปัจจุบัน หรืออนาคต พระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลา เราหลายคนคงจำคติพจน์ของ ปีปิติมหาการุณ ที่ว่า พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเป็นองค์เดียวเสมอ ทั้งอดีตปัจจุบัน และตลอดไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบาปผิดต่อพระเจ้า หรือว่าผิดต่อเพื่อนมนุษย์ เรากำลังตรึงพระเยซูเจ้า บนไม้กางเขนเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่เราได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้า เราควรหันหนีจากบาป และก็กลับมาคืนดีกับพระเจ้า นี่แหละคือเหตุผลอันหนึ่ง ที่เราต้องรับศีลอภัยบาป ซึ่งเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนดี ระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ พระทรมานของพระเยซูเจ้า เผยแสดงให้เราทราบว่า เราแต่ละคนเป็นคนบาป เป็นผู้ตรึงพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน และก็ในศีลอภัยบาปเรากลับมาหาพระองค์อีกครั้ง และขอพระเมตตาจากพระองค์ สิ่งหนึ่งที่เราควรจำไว้เสมอคือ ทุกครั้งที่เราสำนึกผิดและกลับใจ เราแต่ละคน จะได้รับการอภัยจากพระเจ้าผ่านทางพระทรมานของพระเยซูเจ้า ประกาศกอิสยาห์เอง ได้ทำนายถึงเรื่องนี้ว่า รอยแผลที่ถูกโบยตีของพระองค์ รักษาเราให้หายเป็นปกติ พี่น้องที่รัก เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเจ็บปวด หรือรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกทำร้าย โดยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา หรือว่าสังคมที่เรากำลังอาศัยอยู่ และเราต้องการคำตอบ และการบำบัดรักษา ลองหันมารำพึงพระทรมานของพระเยซูเจ้า แล้วเราจะพบคำตอบที่นั่น เพราะ รอยแผลที่ถูกโบยตีของพระองค์ รักษาเราให้หายเป็นปกติ ขอให้พระทรมานของพระเยซูเจ้า เป็นบ่อเกิดแห่งการรักษาจิตใจของเราแต่ละคน และก็ให้เราใช้สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ อยู่กับพระองค์ ด้วยการรำพึงถึงความหมายของพระทรมานของพระองค์ ให้เราแต่ละคนพยายามมาพบพระองค์ทุกวัน โดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ในระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน